ปัญหาปัสสาวะเล็ดคืออะไร มีอาการอย่างไร ทำไมแพทย์บอกให้มาขมิบ เราสามารถหาคำตอบได้ที่ Panacee ครับ ปัญหาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับ พบได้บ่อยทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง ซึ่งสาเหตุที่การพบอ่ะก็จะแตกต่างกันออกไป ของผู้หญิงนะครับก็จะเกิดจากปัญหาของการที่กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยหย่อนตัวลง ไม่ว่าจะเป็นอายุที่เพิ่มขึ้น ฮอร์โมนที่ลดลง หรือปัญหาของการคลอดบุตร ส่วนของผู้ชาย ปัญหาของการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือปัสสาวะบ่อยเนี่ยมักจะเกิดจากการที่มีต่อมลูกหมากโตขึ้น มีความผิดปกติของฮอร์โมนเพศชาย ต่อต่อมลูกหมากที่ได้รับมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็ตามทำให้คนไข้เนี่ยมีปัญหาในการใช้ชีวิตขาดความมั่นใจ ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้เป็นปกติ บางคนถึงกับต้องใส่ผ้าอ้อม ผ้าอนามัยต่างๆ เพื่อป้องกันปัญหาปัสสาวะเล็ดในที่สาธารณะครับสำหรับการรักษามีด้วยกันหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดกินยา หรือการกายภาพออกกำลังกาย คุณหมอมักจะแนะนำให้เราออกกำลังกาย โดยการขมิบขมิบบ่อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วคนไข้ไม่สามารถที่จะขมิบได้ขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่าการขมิบมีทั้งปัจจัยเรื่องของความอาย เรื่องเวลาความเป็นสาธารณะเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คนไข้เนี่ยไม่สามารถปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์ได้นะครับ ในปัจจุบันเราจึงมีเทคโนโลยีที่นำเข้ามาจากประเทศเยอรมัน ก็คือเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า QRS ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่กระตุ้นให้เกิดการทำงานของคลื่นไฟฟ้า ในบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ยขยับมากขึ้นเปรียบเทียบได้กับการนั่ง ยี่สิบ นาทีเนี่ยเทียบเท่ากับการขมิบเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง ซึ่งในภาวะปกติเราไม่สามารถทำได้อยู่แล้วครับ การที่เราออกกำลังกายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานให้แข็งแรงทำให้การทำงานของอวัยวะภายในอุ้งเชิงกรานเนี่ยกลับมาเป็นปกติ การปัสสาวะ การกลั้นปัสสาวะต่างๆ ก็จะกลับมาเป็นปกติทำให้คนไข้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขครับ เห็นไหมครับว่าเราไม่จำเป็นต้องรักษาด้วยการผ่าตัดก็ได้ แค่นั่ง ยี่สิบ นาทีก็เท่ากับเราขมิบไปแล้ว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้งครับ ถ้าสนใจแล้วสามารถปรึกษาได้ที่ Panacee ครับ